เคยเป็นไหมครับ ความรู้สึกที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านตัวเองแท้ๆ แต่มือกลับลังเลที่จะไขกุญแจเข้าไป ข้างนอกนั่น เราอาจจะเป็นคนเก่ง เป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่เพื่อนร่วมงานชื่นชม แต่พอเท้าก้าวข้ามธรณีประตูบ้านปุ๊บ เรากลับรู้สึกตัวเล็กลง เหลือตัวนิดเดียว เราอยากเล่าเรื่องเหนื่อยๆให้เขาฟัง อยากได้ยินแค่คำว่า เหนื่อยไหม หรือเก่งมากแล้วนะ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา มักจะเป็นคำถามที่เหมือนศรปักใจ ทำไมไม่ทำแบบนั้น บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เชื่อแม่ หรืองานแค่นี้ทนไม่ได้เหรอ จากที่แค่อยากคุย กลายเป็นเถียง จากเสียงปกติกลายเป็นตะคอก และจบลงที่ต่างคนต่างปิดประตูห้องขังตัวเองไว้กับความน้อยใจ ถ้าคืนนี้คุณกำลังนอนมองเพดานแล้วถามตัวเองว่าทำไมเราคุยกันดีๆไม่ได้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวหรอกนะครับ เรื่องนี้คือบาดแผลร่วมของคนยุคเราจริงๆ ขออนุญาตเล่าเรื่องของตั้มให้ฟังนะครับ ตั้มอาจจะเป็นใครก็ได้ หรืออาจจะเป็นเราคนใดคนหนึ่งในตอนนี้ ตั้มเป็นคนทำงานวัย สามสิบ ที่พยายามสร้างตัว วันนั้นตั้มกลับบ้านด้วยความดีใจ เพราะเพิ่งโปรเจกต์ผ่าน อยากจะเล่าให้พ่อกับแม่ฟังที่โต๊ะกินข้าว แม่ วันนี้โปรเจกต์ตั้มผ่านแล้วนะ ลูกค้าชมใหญ่เลย ตั้มพูดด้วยรอยยิ้ม แต่แม่เงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดว่า เออ ดีแล้ว แล้วนี่เมื่อไหร่จะสอบราชการล่ะ เห็นลูกป้าข้างบ้านเขาบรรจุแล้วนะ มั่นคงกว่าตั้งเยอะ วินาทีนั้น รอยยิ้มของตั้มเจือนลง ความภูมิใจเมื่อกี้เหมือนโดนน้ำเย็นสาดโครม ตั้มพยายามอธิบาย แม่ งานเอกชนที่ตั้มทำมันก็มั่นคงนะ เงินเดือนเยอะกว่าด้วย พ่อสวนขึ้นมาทันที เงินเดือนเยอะแล้วมีเวลาไหม กลับดึกดึกเดือนเดือนสุขภาพพังหมด พ่อเตือนด้วยความหวังดีนะ ฟังกันบ้างสิ คำว่าความหวังดีของพ่อ กับคำว่าเปรียบเทียบของแม่ พุ่งชนตั้มอย่างจัง ตั้มเริ่มเสียงดังขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทำไมคุยกันทีไรต้องเป็นแบบนี้ ตั้มแค่อยากให้ยินดีกับตั้มบ้าง ไม่ใช่หาเรื่องติ แล้วสงครามกลางโต๊ะอาหารก็ระเบิดขึ้น พ่อวางช้อนเสียงดัง แม่เริ่มร้องไห้ตัดพ้อว่า เลี้ยงมาจนโต ปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่ พูดอะไรก็ไม่ฟัง คืนนั้น ตั้มนั่งกอดเข่าอยู่ในห้อง โกรธไหม โกรธ แต่ลึกๆ มันคือความเสียใจ เสียใจที่ทำไมความรักของเรา มันสื่อสารไปไม่ถึงเขา และทำไมความห่วงใยของเขา ถึงแปลงร่างกลายเป็นคำพูดที่ทำร้ายเราขนาดนี้ เราต่างคนต่างรักกัน แต่ทำไมยิ่งคุยยิ่งเหมือนเอามีดกรีดใจกันเอง เพื่อนๆครับ ลองหลับตาแล้วหายใจเข้าลึกๆสักครั้งนะ ปัญหานี้จริงๆแล้ว อาจจะไม่ใช่เพราะความรักมันน้อยเกินไปหรอกครับ แต่เป็นเพราะเรากำลังจูนคลื่นความถี่คนละช่องกัน ลองนึกภาพวิทยุนะครับ ตัวเราเป็นคลื่น เอฟ เอ็ม รุ่นใหม่ ชัดเจน ตรงไปตรงมา ส่วนพ่อแม่เราท่านอาจจะเป็นคลื่น เอ เอ็ม รุ่นเก่า ที่อาจจะมีเสียงซ่าๆบ้าง รับสัญญาณได้ไม่กว้างเท่าเรา เมื่อตั้มพูดว่า อยากได้กำลังใจในคลื่น เอฟ เอ็ม พ่อแม่รับสารไปแล้วถอดรหัสออกมาเป็น ลูกกำลังลำบาก ต้องรีบหาทางช่วย ต้องรีบสั่งสอน เดี๋ยวลูกไม่รอด ในคลื่น เอ เอ็ม ของเขา ในทางจิตวิทยาและทางธรรม สิ่งนี้เรียกว่าเหตุปัจจัยครับ พ่อแม่เราเขาเติบโตมาในยุคที่ความมั่นคงคือพระเจ้า เขาถูกสอนมาว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี หรือการแสดงความรักคือการตักเตือน ไม่ใช่การชื่นชม สิ่งที่เขาพูดออกมา มันไม่ได้เกิดจากความเกลียดเรานะครับ แต่มันเกิดจากความกลัวในใจเขาเอง กลัวลูกลำบาก กลัวลูกไม่รอด กลัวว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้ว ใครจะดูแลเรา พอมองเห็นแบบนี้ เราจะเห็นว่า พ่อกับแม่ไม่ใช่ยักษ์มารที่จ้องจะทำลายฝันเรา แต่เขาคือมนุษย์ธรรมดาที่มีความกลัวและสื่อสารความรักไม่เก่งก็เท่านั้นเอง เราเปลี่ยนเครื่องรับวิทยุของเขาไม่ได้ครับ เราไปบังคับให้เขาเปลี่ยนจาก เอ เอ็ม มาเป็น เอฟ เอ็ม เดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกที่จะจูนตัวเองให้เป็นผู้รับฟังที่เข้าใจคลื่นเสียงซ่าๆนั้นได้ โดยไม่เอามาทิ่มแทงหัวใจตัวเองได้ ครั้งต่อไปที่เกิดบทสนทนาแบบนี้ ผมอยากจะชวนให้ลองใช้เทคนิค ถอยออกมาดูครับ เมื่อได้ยินคำพูดที่เริ่มบาดหู แทนที่จะรีบสวนกลับทันที ให้ลองนับ หนึ่งถึงสาม ในใจ มองให้เห็นว่านั่นคือเสียงของความกังวลของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เขาบ่นเพราะเขากังวล เราแค่รับรู้ว่าเขากังวล แต่อย่าเอาความกังวลนั้นมากัดกินใจเรา ถ้าอธิบายแล้วเขาไม่เข้าใจ ลองเปลี่ยนจากการอธิบายด้วยเหตุผล เป็นการสื่อสารด้วยความรู้สึกดูไหมครับ เช่น แทนที่จะเถียงเรื่องงานราชการ ลองพูดเบาๆว่า แม่ครับ ตั้มรู้นะว่าแม่เป็นห่วง แต่วันนี้ตั้มเหนื่อยจัง ขอกินข้าวอร่อยๆฝีมือแม่ให้ชื่นใจก่อนได้ไหม เรื่องงานไว้ค่อยคุยกันนะ การใช้น้ำเย็นเข้าลูบ ใช้ความเมตตาทั้งต่อเขาและต่อตัวเราเอง บางที ความถูกต้องอาจจะไม่สำคัญเท่าความสัมพันธ์ และการชนะพ่อแม่ในวงสนทนา อาจจะไม่คุ้มค่าเท่ากับความสงบในใจเรา วันนี้ถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่องจริง ๆ การถอยออกมาเงียบๆ ยิ้มให้บางๆ แล้วกลับไปฮีลใจตัวเองในห้อง ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ นั่นคือการโปรดวางความคาดหวังเพื่อรักษาใจเราไว้ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณได้นอนหลับเต็มตื่น วางความขุ่นข้องหมองใจไว้หน้าประตูห้อง และตื่นมาพร้อมกับใจที่เบาสบายกว่าเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ โปรดวาง สวัสดีครับ